เราเล็งเห็นถึงเรื่องการมีคุณภาพชีวิตที่ดีนะครับ เราเองก็เลยได้มุ่งมั่นเกี่ยวกับเรื่องของการผลิตยาและเวชภัณฑ์นะครับ ที่มีคุณภาพและก็มีมาตรฐานสากล ซึ่งตรงจุดนี้เนี่ยเราก็ยังคำนึงถึงเรื่องของการส่งผ่านสินค้าและบริการเหล่านี้ไปให้ถึงผู้รับบริการทุกคนด้วยครับ สหแพทย์เภสัชเองเนี่ยได้ถือกำเนิดขึ้นเมื่อประมาณสักห้าสิบปีที่ผ่านมานะครับโดยกลุ่มแพทย์แล้วก็เภสัชกร ซึ่งมีอุดมการณ์ในเรื่องของการหายาและก็เวชภัณฑ์ที่มีคุณภาพที่ผลิตในประเทศไทย เราเองก็ยังมีโรงงานที่ผลิตน้ำเกลือภายใต้ชื่อของ เอ เอ็น บี ซึ่งจะผลิตยาที่ปราศจากเชื้อ รวมทั้งถึงเรื่องของน้ำเกลือ ซึ่งเราจะรู้จักกันดีในภายใต้ชื่อของแบรนด์ Clean and Care ซึ่งทุกคนก็คงได้ใช้กันมาเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้ว นอกจากเรื่องของการผลิตที่ต้องได้คุณภาพมาตรฐานแล้วเนี่ย การส่งต่อโดยผ่านทางร้าน SAVE DRUG ซึ่งเป็นร้านยาคุณภาพของเรานะครับ ซึ่งจะตั้งอยู่ตามพื้นที่ในชุมชนต่างๆ เพื่อให้ประชาชนในชุมชนเนี่ยสามารถเข้ามาขอคำปรึกษาคำแนะนำของการใช้ยาได้อย่างมีประสิทธิภาพโดยเภสัชกร
มีประโยชน์มากนะครับ เพราะว่าทุกเคสที่เราเจอในการใช้น้ำเกลือล้างแผลมันสำคัญหมด ตั้งแต่อุบัติเหตุยันผู้ป่วยติดเตียงที่ว่ามีแผลกดทับอะครับ มันก็ต้องใช้ครับ มันสำคัญมากสำหรับการใช้เกี่ยวกับการพยาบาลเนี่ยครับ
คือประโยชน์ของน้ำเกลือมันมีได้หลายอย่างเนาะจริงๆมันเป็นเป็นประโยชน์มากเลยที่ทางบริษัท เอ เอ็น บี เนี่ยได้บริจาค น้ำเกลือ Clean and Care มาให้เราหลักๆเลยเนี่ยน้ำเกลืออันเนี้ยเราก็ไปใช้กับหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ที่เราไปให้บริการกับผู้ด้อยโอกาสในต่างจังหวัดที่ใช้ไปแล้วหลักๆก็คือหน่วยจักษุศัลยกรรมนะคะแล้วก็หน่วยศัลยกรรมตกแต่งแก้ไขปากแหว่งเพดานโหว่แล้วก็ความพิการอื่นๆอันเนี้ยมันเป็นประโยชน์มันเป็นประโยชน์เพราะว่าในทุกการผ่าตัดมันต้องมีการใช้น้ำเกลือสำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์สภากาชาดไทยนะคะก็ต้องขอขอบพระคุณทางบริษัท เอ เอ็น บี นะคะที่ได้มอบน้ำเกลือ Clean and Care ให้กับสภากาชาดไทยแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนภารกิจของสภากาชาดไทยในครั้งนี้ในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยแล้วก็ผู้ด้อยโอกาส ในครั้งนี้ด้วยต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งค่ะ
เราก็ยังคงยึดมั่นนะครับในเรื่องของการให้ความช่วยเหลือกับสังคมผ่านทางหน่วยงานแล้วก็องค์กรของภาครัฐต่างๆ ซึ่งจะเป็นการส่งมอบสินค้ายาและก็เวชภัณฑ์ให้กับคนที่มีความต้องการทางการแพทย์ อย่างไรก็ตามเราก็ยังคงคำนึงถึงเรื่องของคุณภาพการผลิตสินค้าที่ได้มาตรฐาน ทั้งนี้เพื่อให้เกิดความมั่นใจในการที่จะทำสิ่งดีๆให้กับสังคมไทยครับ